สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับช่องเจ็ดแปดเก้าลาสเวกัสพบกับพี่กล้วยกันเช่นเคยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นเกมสาวถ้ำกันนะครับผม ทุนที่ หนึ่งพัน บาทนะครับผมวันนี้ผมจะมา bet ที่ ยี่สิบ แล้วกันเนาะทุกคนโอเคครับเดี๋ยวไปเริ่มที่ bet แรกกันนะครับอย่ารอช้า เกมนี้ต้องเข้า scatter ทั้งหมดสี่ตัวนะครับผมถึงจะเข้า free game เนาะ สวยครับดอกนี้แล้ว โอ้โหบ้างนี้สวยครับแล้วยังไงต่อวายสวยครับ แล้วยังไงต่อครับโอ้โห โอ้โหดอกนี้รับไปก่อนนะครับที่สามร้อยยี่สิบห้าบาทเนาะโอเคครับผมเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยครับ เคใจแล้วอะไรต่อครับโอ้โหตัวเขียวจ่ายต่อแล้วสิบโอ้โหเจจ่ายต่อสิบมาไหมครับช่องสองสวยครับหวยสิบเต็มแผงครับรอบนี้แล้วยังไงต่อครับ แล้ว scatter แค่หนึ่งตัวนะทุกคนเข้า free game นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อือหือแล้วยังมีโอกาส ยังมีโอกาสนะครับที่รอ scatter ตกลงมานะครับทุกคนแล้วยังไงครับ อีกแค่หนึ่งตัวมาไหมสวยครับผมเรียบร้อยนะทุกคนโอ้โห โอ้โหอะไรกันครับเนี่ยเกินปุยมุ้ย หมุนฟรีสิบครั้งนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเข้า free game เร็วแบบนี้แล้วจ่ายกันด้วยนะครับ อีกแปดหมุนนะครับ อีกเจ็ดหมุนครับผมแล้วยังไงครับสิบจ่ายแล้วอะไรจ่ายต่อเคโอ้โหพลาดนะครับรอบนี้แล้วยังไงต่อครับ โอ้โหเหลืออีกหกหมุนนะครับ แล้วอยู่ที่คูณสิบเนาะครับผมตอนนี้ แล้วอีกสามหมุนโหยเข้าฟรีเกมรอบนี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าได้กี่บาทนะ แล้วเคจ่ายแล้วคูณสิบสี่แล้วมีอะไรจ่ายต่อโอ้โหรับเงินรางวัลก้อนโตไปก่อนนะครับที่ สองพันสามร้อยห้าสิบสอง บาทเนาะทุกคน หนึ่งหมุนสุดท้ายขอสักบ้างสวยครับแล้ว อะไรต่อโอ้โห ฟรีเกมรอบนี้นะครับรับไปที่ สองพันหกร้อยแปดสิบสี่ บาทนะครับทุกคน ก็ถือว่าโอเคนะ โอเคทุนที่ หนึ่งพัน นะครับตอนนี้ก็กำไรอยู่ที่ สามพันสามร้อย นะแล้วผมจะมาขอขยับ bet แล้วกันนะครับ ขอ bet ที่ห้าสิบแล้วกันเนาะ ห้าสิบน้อยไปครับผมตอนนี้กำไรที่ สามพัน คน bet สักหนึ่งร้อยนะครับทุกคนแล้ว โอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันนะครับ หนึ่งร้อย bet แรกแล้วบอกอย่าบอกโอ้ยอะไร bet แล้วหนึ่งแรกแล้วเข้า free game เดี๋ยว อะไรกันครับเนี่ย ขยับ bet มาที่หนึ่งร้อยหูดีนะที่ผมเลือกมาขยับ bet ที่หนึ่งร้อยทีแรกผมจะขยับ bet ที่ห้าสิบเองนะครับ โอ้โหตัดสินใจถูกนะทุกคน ขยับ bet ที่หนึ่งร้อยแล้วเข้า free game เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจ่ายเรากี่บาทนะครับผมรอบนี้ bet ที่หนึ่งร้อยใจเรากี่บาทเนาะฟรีเกมรอบนี้เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ คลิปนี้ผมก็สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับผมไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตามนะครับเด็กอายุต่ำกว่าสิบแปดปีควรมีผู้ปกครองแนะนำนะครับ โอ้โหอะไรกันครับเนี่ย บทจะเข้าก็เข้ากันง่ายๆเลยทีเดียว โอ้ยสุดจัดประหลัดบอกผมบอกเลยนะแล้ว bet ที่หนึ่งร้อยเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ารอบนี้ได้กี่บาทจากการเข้าฟรีเกมนะครับ แล้ว แล้ว Y แล้ว Y อยู่ไรใจต่อสวยครับแล้ว K ช่องแรกมาไหมโอ้โหยังนะครับแต่ K มาไหมครับผมสวยครับผม แล้วยังไงต่อสิบจ่ายต่อสวยครับแล้วยังไงครับผมโอ้โหไหลไปไหลไปครับผมเมการอบนี้ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ บาทนะทุกคน โอ้โหเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โอ้โหวันนี้สาวทำเขาแจกอีกแล้วนะทุกคนสาวทำเขากลับมาแจกอีกแล้วนะครับ โอ้โหเหลืออีก สองพัน นะครับผมรอบนี้ เหลืออีกหนึ่งหมุนสุดท้ายนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ สวยขอบั้งใหญ่นะครับก่อนจากครับผมขอคอมโบหนักๆครับผมรอบสุดท้ายแล้ว รอบสุดท้ายโอ้โห ห้าพันห้าร้อยยี่สิบ บาทนะครับผม เดี๋ยวมาดูเงินรางวัลรวมกันนะครับจากการเข้าฟรีเกมที่เราขยับ bet มาที่หนึ่งร้อยบาทได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบ บาทนะทุกคน โอ้โหยังไงต่อดีครับ ยังไงต่อดีเนาะทุกคน โอ้โหกำไร สองหมื่นสองพัน สองหมื่นสามพัน นะครับตอนนี้ คลิปนี้ผมว่าผมไปก่อนนะฮะใครอยู่ก็อยู่นะครับผมคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่กล้วยด้วยนะครับ